สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Inspire by Dhamma แรงบันดาลใจจากธรรมะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ต้องเรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ ของการสร้างครอบครัวให้มีความสุข ความเจริญ นั่นก็คือมงคลข้อที่ 13 ครับ ว่าด้วยการสงเคราะห์คู่ครอง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเราทุกคนนะคะ เรื่องชีวิตคู่เนี่ย แล้วก็ส่งผลมากๆเลยกับความสุขความทุกข์ในชีวิต การมีคู่ครองที่ดีหรือการสร้างครอบครัวที่อบอุ่นมั่นคงเนี่ย ใครๆก็อยากได้นะคะ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ต้องอาศัยทั้งความเข้าใจ ความอดทน แล้วก็หลักธรรมนำทางด้วยค่ะ
จริงอย่างยิ่งเลยครับ เพราะชีวิตคู่เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องคนสองคนเนาะ แต่มันคือการเดินทางไกลไปด้วยกัน ต้องเจอทั้งเรื่องดีเรื่องร้าย สุขทุกข์ปนกันไปหมด การมีหลักยึดเหนี่ยวที่มีดีไว้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ ในทางธรรมเรามีคำสอน หรือว่าแนวทางสำหรับเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ โดยเฉพาะที่พูดถึงในมงคลข้อที่ 13 นี้เลย
มีแน่นอนค่ะ หลักธรรมมาสำคัญที่ช่วยนำทางชีวิตคู่ได้ดีมาก ก็คือมงคลข้อที่ 13 ที่คุณว่านี่แหละค่ะ ท่านกล่าวไว้ว่า ทารสะสงเคโห ซึ่งถ้าแปลตามตัวเลยก็คือการสงเคราะห์ภรรยา แต่ว่านะคะ ในความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นนะคะ คือการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันระหว่างสามีภรรยาทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ
อ๋อ ทารสะสงเคราะห์โห การสงเคราะห์ภรรยา น่าสนใจครับ คำว่าทาระเนี่ยคือภรรยาโดยตรงเลยใช่ไหมครับ แล้วสังคหะก็คือการสงเคราะห์ เกื้อกูล แต่พอแปลตรงๆแบบนี้ มันก็อาจจะฟังดูเหมือน เน้นหน้าที่ฝ่ายชายเป็นหลักหรือเปล่าครับ ยิ่งในยุคนี้ที่แบบเราพูดเรื่องความเท่าเทียมกันเยอะ
ค่ะ เป็นข้อสังเกตที่ดีเลยค่ะ คือตามรูปศัพท์เนี่ย ทาระก็แปลว่าเมียหรือภรรยานั่นแหละค่ะ ส่วนสังคหะก็คือการสงเคราะห์ การช่วยเหลือเกื้อกูล การแปลตรงตัวว่าการสงเคราะห์เมียเนี่ยก็อาจจะสะท้อนภาพสังคมในยุคก่อนๆ ที่ผู้ชายมักจะเป็นผู้นำครอบครัว หาเลี้ยงเป็นหลักอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ว่าหัวใจสำคัญจริงๆของหลักธรรมข้อนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพศใดเพศหนึ่งนะคะ
อ๋อ หมายความว่าจริง ๆ แล้ว แก่นของมันคือการดูแลซึ่งกันและกัน ไม่ใช่แค่ฝ่ายชายดูแลฝ่ายหญิง
ถูกต้องเลยค่ะ ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย ทารสสังโฆก็คือการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันอย่างแท้จริงเลยค่ะ ทั้งสามีทั้งภรรยา ต่างก็มีหน้าที่มีความรับผิดชอบ ในการดูแล เอาใจใส่ ช่วยเหลือ สนับสนุน เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ไม่ว่าจะยามสุข หรือว่ายามทุกข์ก็ตาม เหมือนกับเราช่วยกันพายเรือลำเดียวกันนะคะ ให้มันข้ามพายุ ข้ามอุปสรรคไปให้ได้
เข้าใจชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ คือเป็นหลักปฏิบัติร่วมกันของทั้งคู่เลย แล้วทีนี้ คำว่าสามีกับภรรยาที่เราใช้กันทั่วไปนี่แหละครับ ในทางธรรมมีความหมายอะไรที่มันลึกซึ้งกว่าที่เราเข้าใจกันปกติไหมครับ
มีค่ะ มีความหมายที่น่าสนใจนะคะ อย่างคำว่าสามีเนี่ย ถ้าเราไปดูรากศัพท์เดิมๆเลย อาจจะแปลได้ว่า นายหรือเจ้าของ ซึ่งฟังดู อาจจะขัดกับความรู้สึกคนยุคปัจจุบันนิดหน่อยนะคะ
ใช่เลยครับ ฟังแล้วเหมือน เอ๊ะ มีความเหลื่อมล้ำทางอำนาจ หรือแบบ เป็นเจ้าของกันอยู่หรือเปล่า
ค่ะ แต่ว่าในบริบททางธรรมนะคะ ความหมายของสามีไม่ได้หมายถึงเจ้านายที่กดขี่หรือเจ้าของที่แบบจะมาครอบครองอะไรแบบนั้น แต่ท่านจะเน้นไปที่บทบาทของผู้ให้ความคุ้มครอง ดูแล ปกป้อง แล้วก็อุปถัมภ์ค้ำจุนค่ะ เหมือนเป็นเสาหลักที่สร้างความมั่นคง สร้างความอบอุ่นใจให้ครอบครัว เป็นความหมายเชิงบวกที่เน้นความรับผิดชอบ การเป็นที่พึ่งพิงมากกว่าค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเน้นบทบาทผู้นำที่ดูแลปกป้อง ไม่ใช่เรื่องอำนาจ แบบนี้ฟังดูดีขึ้นเยอะเลย แล้วคำว่าภรรยาล่ะครับ มีความหมายพิเศษยังไงบ้างครับผม
คำที่ใช้เรียกฝ่ายหญิงในชีวิตคู่ก็มีหลายคำเหมือนกันนะคะ อย่างทาระที่แปลว่าเมียที่เราคุยกันไป หรือชายา ซึ่งความหมายก็ใกล้ๆกัน หรือมีคำว่าปริจาริกาด้วยนะคะ คำนี้แปลว่าผู้รับใช้ ผู้ปรนนิบัติ แต่คำว่าปริจาริกาเนี่ยอาจจะฟังดู ด้อยค่าไปนิดนึงในสมัยนี้นะคะ
ใช่ครับ ฟังดูเหมือนบทบาทไม่เท่าเทียมกันเลย
ค่ะ แต่คำที่นิยมใช้กันแล้วก็มีความหมายที่สะท้อนบทบาทได้ดีให้เกียรติซึ่งกันและกันมากๆ ก็คือคำว่าภรรยาค่ะ ซึ่งจริงๆมาจากคำบาลีว่าภริยา แปลว่าผู้ที่พึงได้รับการเลี้ยงดูค่ะ
ผู้ที่พึงได้รับการเลี้ยงดู ความหมายนี้ไม่ได้แปลว่าผู้หญิงต้องรอให้ผู้ชายเลี้ยงอย่างเดียวใช่ไหมครับ แต่มันน่าจะเน้นเรื่องความรับผิดชอบที่ต้องดูแลกัน
ถูกต้องเลยค่ะ ไม่ได้หมายความว่าฝ่ายหญิงต้องพึ่งพิงฝ่ายชายอย่างเดียวนะคะ แต่เป็นการเน้นย้ำถึงหน้าที่ความรับผิดชอบ ในการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันให้ดีที่สุด ทั้งเรื่องร่างกายจิตใจ เป็นการให้เกียรติกัน ตระหนักถึงคุณค่าของอีกฝ่ายที่มาใช้ชีวิตร่วมกัน คำนี้ก็เลยสะท้อนหลักการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันได้ชัดเจนกว่าคำอื่นๆค่ะ
เป็นความหมายที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ให้เกียรติกันดีมากๆเลยครับ พอเราพูดถึงการสงเคราะห์กันเพื่อสร้างชีวิตคู่ให้มีความสุขเนี่ย มันก็อดคิดไม่ได้ว่า ในทางกลับกันถ้ามันขาดการสงเคราะห์ไป หรือมีพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อกัน ชีวิตคู่ก็คงแย่แน่ๆ ในคำสอนมีพูดถึงลักษณะคู่ครองที่ไม่ค่อยดีหรือไม่พึงประสงค์ไว้บ้างไหมครับเพื่อเป็นข้อเตือนใจกัน
มีการกล่าวถึงลักษณะบางอย่างของภรรยาที่อาจจะนำความเดือดร้อนมาสู่ครอบครัวไว้อยู่เหมือนกันค่ะ ซึ่งเราก็ฟังไว้เป็น อุทาหรณ์สอนใจได้นะคะ แต่ก็ต้องเข้าใจก่อนว่า นี่เป็นแค่ตัวอย่าง ไม่ได้เหมารวมว่าภรรยาทุกคนต้องเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วจริง ๆ ลักษณะไม่ดีพวกเนี้ยก็เกิดกับฝ่ายสามีได้เหมือนกันค่ะ
ครับครับเข้าใจครับ ก็เหมือนเป็นกระจกสะท้อนให้ดูว่าพฤติกรรมแบบไหนที่ควรเลี่ยงไว้ มีลักษณะแบบไหนบ้างครับ ที่พอจะยกมาให้เห็นภาพได้
มีตัวอย่างที่ฟังดูค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ เช่น ภรรยาเสมอเหมือนเพชฌฆาตค่ะ
โอ้โห ฟังแค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วครับ เป็นยังไงครับเนี่ย
ก็คือเป็นภรรยาที่มีจิตใจค่อนข้าง โหดร้ายนะคะ ขาดความเมตตา ไม่ได้รักใคร่ในตัวสามีจริง ๆ ไม่เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน อาจจะประพฤติตัวไม่เหมาะสม นอกใจหรือดูถูกเหยียดหยามสามีตลอดเวลา ไม่เห็นความดีความพยายามของเขาเลย ที่แย่ไปกว่านั้นคืออาจจะมีความคิดมุ่งร้าย หรือหาทางทำร้ายสามีอยู่เรื่อยๆ เปรียบเหมือนเพชฌฆาตที่รอจังหวะจะทำร้ายนะคะ
อืม ฟังแล้วรู้สึกถึงบรรยากาศที่มันตึงเครียด หวาดระแวง น่าทุกข์ทรมานจริง ๆ ครับ มีลักษณะอื่นอีกไหมครับ นอกจากแบบเพชฌฆาต
มีอีกตัวอย่างค่ะ คือภรรยาเสมือนโจร
อันนี้พอจะเดาทางได้ไหมครับ เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ คือเป็นภรรยาที่มีนิสัยไม่ซื่อสัตย์ คอยยักยอก ลักทรัพย์ หรือว่าผลาญทรัพย์สินที่สามีหามาได้ด้วยความยากลำบาก ไม่รู้จักเก็บออม ไม่ช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัว แต่กลับทำตัวเหมือนโจรในบ้านตัวเอง คอยลักขโมยทำให้ครอบครัวไม่เจริญก้าวหน้าค่ะ
การมีคู่ครองแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตามนะครับ คงยากจริง ๆ ที่จะสร้างครอบครัวให้มีความสุข มั่นคงได้ มันบั่นทอนหมดเลย ทั้งแรงกาย แรงใจ แล้วก็ทรัพย์สินด้วย
แน่นอนค่ะ ลักษณะแบบนี้ก็เป็นเหมือนสัญญาณเตือนแล้วว่า ความสัมพันธ์กำลังมีปัญหาหนักมาก แล้วก็ขาดหลักธรรมสำคัญคือการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันไปเลย ซึ่งเรื่องเนี้ยมันก็เชื่อมโยงไปถึงแนวคิดเรื่อง การยึดเหนี่ยวชีวิตคู่ให้อยู่รอดปลอดภัยได้ยังไงด้วยนะคะ
การยึดเหนี่ยวชีวิตคู่ทำให้นึกถึงภาพงานแต่งแบบไทย ๆ เลยครับ ที่เขาใช้ด้ายผูกหัวบ่าวสาว ที่เรียกว่ามงคลแฝดนะครับ
ใช่ค่ะ มงคลแฝด อันนั้นเป็นสัญลักษณ์ที่สวยงามนะคะ แสดงถึงการผูกชีวิตสองชีวิตไว้ด้วยกัน เป็นเหมือนเครื่องยึดเหนี่ยวทางรูปธรรมทางวัตถุที่เรามองเห็นจับต้องได้
แต่พอมองจริง ๆ เส้นด้ายมันก็ดู บอบบางเหมือนกันนะครับ ถ้าคนใดคนหนึ่งไม่ระวังหรือทะเลาะกันแรงๆขึ้นมาเนี่ย ด้ายมันก็อาจจะขาดหรือหลุดจากกันได้ง่าย ๆ เลย
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นเป็นแค่สัญลักษณ์ภายนอก ซึ่งอาจจะไม่ได้มั่นคงถาวรเสมอไป ในทางธรรม ท่านก็เลยชี้ให้เห็นถึงการยึดเหนี่ยวที่มันแข็งแกร่ง และก็ยั่งยืนกว่านั้นมากๆค่ะ
การยึดเหนี่ยวแบบไหนครับ ที่จะมั่นคงกว่าเส้นด้ายมงคลเส้นนั้น
คือการยึดเหนี่ยวด้วยคุณธรรมค่ะ โดยเฉพาะคุณธรรมที่เรียกว่าสังคหะ หรือการสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน ที่เรากำลังคุยกันอยู่นี่แหละค่ะ คุณธรรมนี่แหละค่ะ คือสายใยที่แท้จริง ที่แข็งแรงกว่า
อ๋อ หมายความว่าการใช้ความดี ความเมตตา ความเข้าใจ การช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนี่ย มันเหมือนเป็นเชือกที่มองไม่เห็น แต่ว่าผูกใจของคนสองคนไว้ได้แน่นกว่าวัตถุภายนอก อย่างนั้นเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ ลองคิดดูนะคะ เส้นด้ายเนี่ยผูกได้แค่ร่างกาย แต่สังคหะ หรือคุณธรรมแห่งการสงเคราะห์เนี่ย มันผูกลึกลงไปถึงใจเลยนะคะ เมื่อสามีภรรยาต่างปฏิบัติต่อกันด้วยความรัก ความเมตตา ความซื่อสัตย์ ความอดทน การให้อภัย การให้เกียรติกัน สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ มันจะหล่อหลอมเป็นสายใยที่แข็งแกร่งมากๆ มองไม่เห็นด้วยตา แต่สัมผัสได้ด้วยใจ แล้วก็ยากค่ะที่จะมีอะไรมาทำลายได้ง่าย ๆ
เข้าใจเลยครับ การสงเคราะห์กันด้วยคุณธรรมนี้เอง คือหัวใจสำคัญของการสร้างความผูกพันที่แท้จริง ไม่ใช่แค่เรื่องพิธีรีตองหรือสัญลักษณ์ภายนอกเท่านั้น
ถูกต้องค่ะ ทารสะสงเคราะห์ จึงไม่ใช่แค่เรื่องดูแลปากท้อง ดูแลเงินทอง ทรัพย์สินเท่านั้นนะคะ แต่มันครอบคลุมไปถึงการดูแลทางด้านจิตใจ การให้กำลังใจ การสนับสนุนในทางที่ถูกที่ควร การรับฟังปัญหา การร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน การพูดจาดีๆ อ่อนโยนต่อกัน การชื่นชมในความดีของอีกฝ่าย ทั้งหมดนี้แหละค่ะ ล้วนเป็นการสงเคราะห์ที่ช่วยหล่อเลี้ยงชีวิตคู่ให้เติบโตงอกงามได้ค่ะ
ฟังแล้วเห็นภาพชัดเลยครับว่า การสงเคราะห์นี่มันความหมายกว้างแล้วก็ลึกซึ้งจริง ๆ ครอบคลุมทุกมิติเลยนะครับ ทั้งกาย วาจา ใจ ถ้าคู่สามีภรรยาสามารถยึดหลักนี้เป็นแนวปฏิบัติร่วมกันได้จริง ๆ ชีวิตคู่ก็น่าจะมั่นคง มีความสุขได้อย่างยั่งยืน แม้ต้องเจอเรื่องยากๆ หรืออุปสรรคอะไรเข้ามาก็ตาม
เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ เพราะเมื่อพื้นฐานของความสัมพันธ์คือความเข้าใจ ความเมตตา ความปรารถนาดีต่อกันแล้วเนี่ย การสงเคราะห์ก็คือการแสดงความปรารถนาดีนั้นออกมาให้เห็นจริง ๆ ทั้งในการกระทำคำพูด ความคิด มันช่วยสร้างความไว้วางใจ ความผูกพัน แล้วก็ความรู้สึกเป็นทีมเดียวกัน ซึ่งสำคัญมากๆเลยค่ะ ในการจะฝ่าฟันปัญหาต่างๆ ในชีวิตไปได้
แล้วในยุคปัจจุบันล่ะครับที่แบบ บทบาทหญิงชายก็อาจจะเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะ ความคาดหวังในชีวิตคู่ก็อาจจะต่างออกไป หลักการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันอันเนี้ยมันยังใช้ได้ดีอยู่ไหมครับ แล้วเราจะปรับใช้ให้เข้ากับยุคสมัยยังไงได้บ้างครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยค่ะ แม้ว่าบริบทสังคม บทบาทหน้าที่ หรือรูปแบบการใช้ชีวิตของคู่รักในปัจจุบันจะเปลี่ยนไปนะคะ แต่แก่นแท้ของสังคหะ ซึ่งก็คือคุณธรรมแห่งการเกื้อกูลกันด้วยใจเนี่ย ไม่เคยล้าสมัยเลยค่ะ มันคือหลักสากลเลยนะคะ ที่จำเป็นสำหรับทุกความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตาม
อ๋อ หมายความว่าไม่ว่าใครจะหาเลี้ยง ใครจะดูแลบ้าน หรือว่าจะช่วยกันทำทั้งสองอย่างเลยก็ตาม หลักการให้เกียรติกันช่วยเหลือกัน เข้าใจกัน เมตตาต่อกัน ก็ยังเป็นหัวใจสำคัญเหมือนเดิม
ถูกต้องที่สุดค่ะ การสงเคราะห์ในปัจจุบันอาจจะหมายถึงการแบ่งเบาภาระงานบ้านอย่างเท่าเทียมกันมากขึ้น การเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญของครอบครัว การสนับสนุนให้อีกฝ่ายได้เติบโตในหน้าที่การงาน หรือสิ่งที่เขาสนใจ การบริหารงานร่วมกันอย่างโปร่งใสจริงใจต่อกัน การหาเวลาคุณภาพอยู่ด้วยกัน เพื่อเติมพลังใจให้กัน หรือแม้แต่ การสื่อสารกันดีๆ เวลาที่ขัดแย้งกัน หาทางออกร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ ทั้งหมดนี้ก็คือรูปแบบของสังคหะในโลกยุคใหม่นี่แหละค่ะ ซึ่งก็ยังตั้งอยู่บนฐานของคุณธรรมเดิม คือความรัก ความเมตตา ความซื่อสัตย์และความเข้าใจค่ะ
ชัดเจนมากครับว่าหลักธรรมนี้มันยืดหยุ่น ปรับใช้ได้จริงกับทุกยุคทุกสมัยจริง ๆ ไม่ได้เป็นเรื่องโบราณหรือจำกัดแค่รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเลย การตีความแล้วก็นำไปปฏิบัติให้มันเข้ากับชีวิตคู่ของแต่ละคนนี่แหละ คือสิ่งสำคัญ
ใช่เลยค่ะ แล้วการปฏิบัติตามหลักทารสะสงเคราะห์หรือการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันเนี่ยนะคะ ไม่ใช่แค่จะทำให้ชีวิตคู่ของตัวเองมีความสุขความเจริญเท่านั้นนะคะ แต่มันยังเป็นการสร้างรากฐานครอบครัวที่แข็งแรง ซึ่งก็ส่งผลดีต่อสังคมโดยรวมด้วย ถือเป็นมงคลอันประเสริฐอย่างแท้จริงเลยค่ะ
วันนี้ได้แง่คิดแล้วก็ได้แรงบันดาลใจในการประคับประคองชีวิตคู่จากหลักธรรมข้อนี้เยอะเลยครับ การมองความสัมพันธ์ผ่านเลนส์ของการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันเนี่ยทำให้เห็นเลยว่า ความรักอย่างเดียวบางทีมันอาจจะไม่พอจริง ๆ แต่ต้องอาศัยคุณธรรม ความเข้าใจ แล้วก็การลงมือทำเพื่อเกื้อกูลกันอยู่เสมอๆด้วย ถึงจะสร้างสายใยรักที่มันมั่นคงยั่งยืนได้จริง ๆ
สิ่งสำคัญก็คือการเริ่มต้นลงมือทำนะคะ แม้จะเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวันก็ตาม การแสดงความใส่ใจเล็กๆ น้อยๆ การพูดขอบคุณ การให้กำลังใจ การช่วยเหลือเรื่องเล็กๆ น้อยๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการ หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งการสงเคราะห์ให้มันงอกงามในชีวิตคู่ของเราได้ค่ะ
มีประเด็นไหนที่อยากจะฝากทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้นำไปลองคิดต่อยอด หรือว่านำไปสำรวจในชีวิตคู่ของตัวเองเพิ่มเติมไหมครับ
น่าจะลองกลับไปทบทวนดูนะคะว่า ในความสัมพันธ์ของเราทุกวันนี้เนี่ย เราได้สงเคราะห์ซึ่งกันและกันในรูปแบบไหนบ้าง ทั้งในสิ่งที่มองเห็นได้ชัดๆ อย่างการช่วยเรื่องงาน เรื่องเงิน ดูแลบ้านช่อง และในสิ่งที่อาจจะมองไม่เห็นแต่สำคัญมาก เช่น การให้กำลังใจ การรับฟัง การให้อภัย การให้เกียรติกัน มีอะไรที่เราทำได้ดีอยู่แล้วบ้าง แล้วมีอะไรที่เราพอจะเพิ่มเติมหรือปรับปรุง เพื่อให้สายใยแห่งคุณธรรมนี้มันแข็งแกร่งขึ้นได้อีกบ้าง การสำรวจตัวเอง แล้วก็ปรับปรุงอยู่เรื่อยๆเนี่ยแหละค่ะ คือกุญแจสำคัญสู่ชีวิตคู่ที่เป็นมงคลอย่างแท้จริงค่ะ
เป็นคำถามชวนคิดที่ลึกซึ้งแล้วก็นำไปใช้ได้จริงเลยนะครับ การหมั่นสำรวจหมั่นเติมเต็มการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันอยู่เสมอ น่าจะเป็นเคล็ดลับสำคัญเลย ที่จะสร้างความสุขที่ยั่งยืนในชีวิตคู่ได้ การสงเคราะห์คู่ครองด้วยคุณธรรมและความเข้าใจซึ่งกันและกัน ถือเป็นมงคลอันประเสริฐ ที่จะนำพาชีวิตคู่ไปสู่ความสุขและความเจริญ ขอบคุณที่ติดตาม Inspire by Dhamma อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดแรงบันดาลใจตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ